นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง อ้าวเจริญพรมายังญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ ให้เรานั่งตามสบาย นั่งสมาธิฟังเทศน์ฟังธรรมวันนี้วันพระ พระแปดค่ำขึ้นแปดค่ำเนาะ ก็วันเราก็มารวบรวมกัน เราก็ไม่ให้ทาน สมาทานศีล ฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นบุญกิริยาวัตถุสามอย่างที่เราได้ทำ ด้วยกายกรรมสาม วจีกรรมสี่มโนกรรมสามเรื่องจิตใจ จิตใจนี่สำคัญเรามีความเชื่อ มีความเลื่อมใสว่าทำดีดีทำชั่ว ก็ไม่ได้ดี ฉะนั้นเราก็ ต้องมาเรียนรู้ศึกษาอบรม บ่มนิสัย เป็นการฝึกสะสมอบรมบุญญาบารมี ปัญญาบารมีนั่นเอง ที่ทำให้เรา ได้พ้นจากกองทุกข์นั่นเอง ทุกข์ในอริยสัจสี่ ทุกข์ในกำหนดรู้ กำหนดรู้ว่าเราทุกข์ในการแสวงหาการดิ้นรนการขวนขวายต่างๆขวนขวาย ทำบุญมันก็เป็นทุกข์ในการคนทำคุณงามความดี ทุกข์ในสังขารร่างกายในอีกอย่างหนึ่ง คือว่าเราก็ต้องบำบัดทุกวัน ทุกการ บริโภคความหิวก็เป็นโรคอย่างหนึ่ง เป็นความทุกข์ ทุกข์การดิ้นรน การไม่ได้หลับได้นอนก็ทุกข์ เพราะสังขารไม่ได้พักผ่อน แก่แต่การ พักผ่อนด้านจิตใจ การฟังธรรมะ การประพฤติปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิภาวนานี้สำคัญ สำหรับให้เรามีสติ มีสมาธิ มีปัญญาเนี่ย ศีลก็เป็นพื้นฐานในการที่เราสมาทานไปแล้ว มาขอสมาทานจากพระเนี่ย คือว่าถ้าทำเอง หรือว่าสมาทานวิรัติเองก็ได้ อยู่ที่บ้านปานาอทินนา กาเมมุสาสุราก็ได้ หรือว่าปาปานาอทินนาอพรหมจริยา มุสาสุรา มันก็ ยกจิตใจให้เราสูงขึ้น หมดจากกามราคะ หมดจากโทสะโมหะ ราคะเนี่ยทำให้สัตว์นรกตกหมกไหม้อยู่ในอเวจีมหานรกมากมายขนาดไหน แต่ราคะนี่เราก็ต้องมีพอประมาณ ไม่ต้องมีให้มาก ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมมาก ถ้าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมมาก มันก็ไหม้เลือนเหมือน เหมือนไฟเนี่ยถ้ารักษาไม่ดีมันก็จะไหม้บ้านไหม้เรือนแต่ถ้าทำให้ดี มันก็มีคุณอยู่มีคุณทำให้เกื้อกูลก่อหมู่คณะก่อครอบครัวต่อสังคมต่อโลก โลกก็ไม่วุ่นวาย แต่ถ้าควบคุมไม่ดี พุทธเจ้าถึงท่านตรัสว่ากามคุณ มีทั้งคุณทั้งโทษ มีทั้งประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ ประโยชน์ในทางการทำคุณงามเอื้อเฟื้อต่อหมู่คณะ ต่อผู้ที่อยู่ด้วยกันครอบครัวคือว่าครอบครัวคือว่า ครอบคือวงจำกัดครัวคือการทิ่มแทงทางวาจาทางใจเอ้ย บางทีก็มีกระทบกระทั่ง ไม่มีใครแล้วอยู่ด้วยกันไม่จะถูกใจกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีในโลกนี้จะถูกมากอย่างน่ามากที่สุดก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใจถูกใจทุกคนแม้แต่เรา ตัวเราเนี่ย จะให้ถูกใจเราไปร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่อยากให้เจ็บก็เจ็บไม่อยากให้ปวดก็ปวดไม่อยากหิวก็หิวนี่ถือว่าขนาดตัวเอง ร่างกายของเรานี่ขันธ์ห้านี่รักษาขันธ์ห้า มันก็ทุกข์เพราะขันธ์ห้าเนี่ยขันธ์ห้าคือการ ดูแลให้มันอยู่ได้ให้อยู่ได้ใน แต่คนอื่นก็เป็นเรื่องของคนอื่นแต่เรื่องของเราเรื่องเกี่ยวข้องดูแล ขันธ์ห้าร่างกายของเรานี่ ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้สังขารพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่า สังขารในกองทุกข์ทุกข์ในอุปทานในขันธ์ห้ามันทุกข์ในการบริโภคกันดิ้นรนขนขวายกันไม่ให้มันทุกข์ทรมาน ถ้า เรากินทีเดียวอยู่ได้สิบห้าวันก็เหมือนงูเหลือมเนี่ยต้องนอนอย่างเดียวนะไม่ต้องทำทำอะไรนะ กินกับนอน ไม่ต้องทำขนขวายแต่มนุษย์คนเราต้องกินสองมื้อสามมื้อแต่พระก็มื้อเดียว แต่ก็มีน้ำปานะมีอะไรต่างๆตามเหตุตามปัจจัย การที่ได้เรามาได้เสียสละการมาไหว้พระพุทธรูปสมาทานศีลไหว้เจดีย์ไหว้สถานที่เจ้าที่เจ้าทางในวัดวา ในศาสนานี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นมงคล เรามาน้อมระลึกถึงบุพการีชนที่ทำให้เราได้มาสร้างวัด สร้างวาสร้างศาสนาให้ตั้งมั่น ว่าวันโกนไม่ละวันพระไม่ขาด วันโกนโกนวันธรรมดาก็ไม่ละทิ้งการใส่บาตรให้ทาน วันพระเราก็ไม่ขาดใครจะขาดก็เรื่องของเขาไปแต่เราไม่ขาดการให้ทานมาให้ทานที่วัด วัดเราก็เป็นวัดที่ อยู่กลางทุ่งนาก็ไม่ไกลไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ก็มา พอดีมาได้ไม่ลำบากมากเท่าไหร่ เราก็มาการให้ทาน สมาทานศีล เพราะเป็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีนี่ ถ้าไม่มีสัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่นจริงจังและมั่นคงมันก็จะคลายไปจาก บุญกุศลบารมีนี่ ไม่มีขันติในการทำคุณงามความดีไม่มีความอดทน พยายามทนทำความดี ทนได้และได้ทนนะได้ทนคือว่าเป็นขันติ และทนได้ก็ทนต่อการ สร้างคุณงามความดีมีสัจจะคือความจริง อธิษฐานคือความมั่น จริงจังและมั่นคงต่อคำอธิษฐาน แล้วเราเราก็มีความเมตตา เมตตาต่อพระศาสนา เมตตาต่อพระที่ท่านอยู่ในอาวาสแม้แต่อยู่รูปเดียวเราก็ไม่ให้ทานข้าวเส้นหักผักเส้นเดียวก็มา มันก็เป็นมาเกื้อกูลให้พระอยู่ได้ อยู่ใน วัดในวาในศาสนาได้ท่านก็ได้พฤติปฏิบัติพาสวดมนต์ ตอนเย็นก็พาสวดมนต์ทำวัด เย็น ทุกวันพระนะถ้ามีโอกาสพระอาจารย์อยู่ก็ทำทุกวันพระถ้าไม่เจ็บป่วย เราก็จะทำทุกวันพระเพราะการเวลาผ่านไป วันพระเดือนหนึ่งก็มีแค่สี่วัน แต่วันญาติโยมก็มีเยอะมีตั้งยี่สิบหกวัน เราแบ่งวันพระมาให้ทานรักษาศีลที่วัดนี่ก็สื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีนะ เป็นสั่งสิ่งที่เราต้องทำทุกวันไม่ว่าจะใส่บาตรเอ่ยไม่ว่าจะมาฟังธรรมวันพระวันตอนเย็นเอ่ยก็เป็นกิจกรรมที่เราได้ทำ ถ้าเราไม่ทำแล้วก็คืนคืนชีวิต วันเวลาก็คืนชีวิตเราไปสู่ความแก่ความเจ็บความตาย พอเกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้นไม่มีใครเราจะอยู่ในโลกนี้ เกิดมามากก็ตายมากเกิดมาน้อยก็ตายน้อย ไม่เกิดก็ไม่ทุกข์เหมือนพระพุทธเจ้า ที่ท่านเกิดมาแล้ว มาสร้างบุญญาบารมีมา แสวงหาคุณธรรมเข้าสู่จิตใจท่านได้เต็มที่ เต็มกำลังแล้วท่านเลย พิจารณาว่าธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยของพุทธเจ้าองค์ปฐมตั้งแต่นู้นองค์ ท่านกว่าจะได้ตรัสรู้ได้มาบอกสอนโอ้ได้ทำเวลามาเท่าไหร่ฉะนั้น เราพยายาม พยายามทำตามคำสั่งสอนพุทธเจ้าพุทธเจ้าว่าเป็นธรรมที่ละเอียด ยากที่บุคคลทั่วไปจะเข้าใจ จะเข้าถึงได้ แต่ก็มีพรหมมณีมนต์ให้พุทธเจ้าได้ประเทศนา เทศนาอบรมสั่งสอน พุทธบริษัทสี่อุบาสกอุบาสิกา ภิกษุภิกษุณีภิกษุณีไม่มีในประเทศไทยแล้วมีแต่สามเณร ให้ได้ตรัสรู้ได้เห็นธรรมรู้แจ้งเห็นจริงบัวมันก็ต้องมีสีเหลา บัวที่ว่าอยู่ใต้ดินอยู่ในโคลนในดิน พวกนี้ก็อยู่ลำบาก หมู่มากลากไปยังอยู่ในราคะโทสะโมหะใครจะมาทำบุญก็ว่าเสียดสีว่าอะไรพวกนี้ก็ถือว่า ผู้ที่อยู่ที่ต่ำที่ต่ำสามที่ยังทนทุกข์อยู่ในโคลนตมเป็น เป็นอาหารของเต่าเป็นอาหารของปูปลาอะไร ยังไม่สามารถจะผุดขึ้น อันนี้บัวใต้น้ำใต้โคลนตม บัวกลางน้ำคือว่า บัวที่มาแล้วยังไม่ หลุดพ้นยังยังไม่เข้าถึงพ้นน้ำ อยู่กลางน้ำก็อาจจะเป็นเหยื่อก็ได้เหยื่อของปลาของ สัตว์ต่างๆที่จะทำร้ายทำลาย บัวกลางน้ำก็มี บัวปริ่มน้ำปริ่มน้ำใกล้ใกล้บาน ใกล้ๆออกมาจากน้ำ บัวแต่บัวที่ใกล้ออกมาแล้วเราก็รอแสงพระอาทิตย์ แสงพระอาทิตย์คือว่าแสงของพระธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า ที่ท่านได้มาเทศสั่งสอนพุทธบริษัทสี่ พุทธบริษัทสี่มี เอาพระธรรมคำสั่งสอนพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ด้วยกัน พระวินัยก็มี สองหมื่นหนึ่งพัน พระสูตรก็มี สองหมื่นหนึ่งพัน พระอภิธรรมท่านถึงมีมากมาย มีตั้ง สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ มาเทศโปรดให้พุทธบริษัททั้งหลายให้พระภิกษุ อุบาสกอุบาสิกาภิกษุณีนี้ ท่านได้ สดับรับฟังได้เพิ่มศรัทธาเรื่อยๆเพราะคนเราถ้าไม่มีของเก่า ไม่มีบุญกุศลเก่าที่เกื้อหนุนฟังก็ไม่รู้เรื่อง ฟังก็เหมือนสัตว์ฟังไม่รู้เรื่องไม่สนใจอะไร ไม่สนใจในธรรมะในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยสัตว์ทั้งหลายเป็นสัตว์ที่ยังหลงคือว่าสัตว์เดรัจฉานหลงเป็นปกติ ถ้าเป็นเปรตนี่ก็มีความหิวเป็นปกติ ถ้าเป็นอสุรกายมีความกลัวกลัวกลัวเป็นก็ต้อง กลัวจะไม่ได้กลัวต่างๆกลัวตายกลัวเกิด แต่พระเยเจ้าพระพุทธเจ้าไม่เกิดกลัวเกิดกลัวตาย ท่านเกิดมาเพื่อสร้างบุญญาบารมีอย่างพระโพธิสัตว์ท่านเกิดมาเพื่อสร้าง บุญญาบารมีเพื่อสร้างสมสั่งสมตั้งแต่ทานศีลเนคขมมะปัญญา วิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตา อุเบกขาเนี่ยเมตตาแล้วต้องมีอุเบกขา ถ้าไม่มีเมตตาก็เข้าถึงอุเบกขาทำได้ เมตตาแต่เมตตากับสรรพสัตว์ทั้งหลายสัตว์ต่างๆที่เราเลี้ยงก็เมตตาก็ใช่อยู่แต่มันได้บุญน้อยได้บุญน้อยที่สุด น้อยน้อยมาก น้อยกว่าการให้คน หันให้สัตว์ที่เราเลี้ยงมันเป็นผลการตอบแทนให้สัตว์ให้มันให้กินมันก็รักเราเนี่ยแต่มันก็ทำให้เราเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆมันก็ ก็ยังดี ดีกว่า ดีกว่าให้ สัตว์ที่ไม่จักรู้คุณแต่ให้สัตว์ไม่รู้คุณมันให้ไปมันก็กัดมือกัดไม้เอาไปกัดตัวเองตายก็มีนะ เมตตาสัตว์หรือว่าสัตว์หน้าขน ขนหน้าลายควายดังหวึกว่าควายดังดังที่จมูกมัน ไม่ดึงไม่ค่อยไปนี่มันยาก มันคนโบราณเขาเรียกว่า ทำให้คนนี้ก็ได้บุญ เป็นพันเป็นหมื่นถ้าถ้าคนมีศีลก็ได้บุญเพิ่มขึ้นไปตามนั้นทำพุทธเจ้าก็ได้บุญมากทำพุทธเจ้าทำให้คณะสงฆ์พระพุทธเจ้าไม่ละทำคณะสงฆ์ยิ่งดีได้บุญมากเพิ่มไปตามนั้นฉะนั้น การประพฤติการปฏิบัติของเราท่านทั้งหลายเพื่อจะให้เราเสริม บุญญาบารมีเข้าสู่มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งคือว่าโสดาบันท่านปฏิบัติได้ถึง โสดามรรคเขาควรลดสักกายทิฏฐิได้ วิจิกิจฉาลังเลสงสัยได้ ศีลตปามาส รักษาศีลเพื่อไปเกิดไม่ไม่เกิด เพื่อจะไปสู่พระนิพพานเกิดไม่เกินเจ็ดชาติอันนี้โสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลสกทาคามีมรรคก็ไม่เกินสามชาติ ถ้า อนาคานี่ก็ไม่เกินหนึ่งชาติถ้าพระอรหันต์ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด การเกิดการตายมันก็อยู่ในโลกนี้ บางคนก็อยากเกิดอยู่บางคนก็ไม่อยากเกิด บางทีมันมีทั้งเกิดทั้งไม่เกิด เกิดเพราะเหตุเพราะปัจจัยเนี่ยเพราะกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดทำให้เราเวียนว่ายตายเกิดในเจอกัน มาเกื้อกูลมาส่งเสริมกันในทางดีนะแต่ถ้าเราเกิดมาห้ามหันก็มาทำร้ายทำลายกันคือว่านะจะกรรมในเวรแต่เราเกิดมาเกื้อกูลเพื่อจะให้คนมีสติมีสมาธิมีปัญญามีการประพฤติปฏิบัติภาวนา การเป็นส่งเสริมการพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้นไป เจริญในการประพฤติปฏิบัติธรรม <coughs> ไม่ใช่เจริญเจริญด้วยวัตถุสิ่งของวัตถุสิ่งของพวกนี้มันเป็นอมิสทานเป็นสิ่งที่ มีความเสื่อมสิ้นไปธรรมดา แต่การเจริญในการสร้างบุญญาบารมีก็การเจริญศีลสมาธิภาวนาการมีสุตตมยปัญญานี่ เป็นบุญที่ ทำให้เราเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดการภาวนาการพินิจพิจารณาไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไป สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดได้การดู จินตามยปัญญาปัญญาเกิดได้การพิจารณาพินิจพิจารณาธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้าเนี่ย พินิจพิจารณาเรื่อยๆเราก็จะมีความ ศรัทธาวิยะสติสมาธิปัญญา จินตามยปัญญา ภาวนามยปัญญาเนี่ยภาวนาทำให้เราตั้งมั่นในบุญกุศลในบุญญาบารมีที่เราได้กระทำในอดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตที่เราต้องบำเพ็ญไปเรื่อยๆ ตราบใดเรายังไม่พ้นจากกิเลสตราบใดยังเวียนว่ายตายเกิดต้องบำเพ็ญเป็นมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติพรหมสมบัติให้ได้หรือว่าเข้านิพพานสมบัติยิ่งดี ถ้าเราเวียนต่ำก็สู่อบายภูมิยากที่จะได้ หมู่มากลากไปมันก็จมอยู่ในกองทุกข์ ในการราคะโทสะ ความโลภไม่รู้จักพอ ความโกรธไม่มี ความ หลง ไม่รู้จักหาเป้าหมายหาจุดหมายไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามตั้ง ตั้งใจ ตั้งความปรารถนาเพื่อมรรคผลพระนิพพาน เพื่อเกื้อกูลก่อหมู่คณะ สังคม สังคมหมู่บ้าน สังคมตำบล สังคมจังหวัด สังคมประเทศ สังคมโลก เราพยายาม เมตตาต่อกัน เพราะสังคมเราก็มี มีสังคมทั้งหมู่คณะ ทั้งสิ่งต่างๆ การประพฤติปฏิบัติของเราก็ให้มีความสุข มีความสบายใจ เหมือนเราเอาดอกไม้สดมาถวายพระ มาไหว้เจดีย์เอ่ย มาไหว้พุทธรูปเอ่ย มาฟังเทศน์ฟังธรรม ไหว้ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่สถานที่นี้กลางทุ่งนา มันต้องมีเจ้าที่ แต่เจ้าที่นี่คือว่าปกแปกปกปักรักษาสถานที่ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข เราทำให้เราได้ อยู่ได้อาศัยได้มาให้ทานรักษาศีล เจริญสมาธิภาวนาเป็นสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เราควรทำประจำ ใครไม่ทำเราทำ ใครทำน้อยก็เรื่องเขา เราก็ทำพยายามพยายามทำ พุทธเจ้าก็ว่าเพียรพยายามไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็จะเต็มบุญก็จะเต็ม บ่มีก็เต็ม พุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่า คนจะล่วงความทุกข์ด้วยความเพียร เพียรพยายาม พยายามไปเรื่อย พานเพียรให้ทาน เพียรรักษาศีล เพียรถือเนกขัมมะ เพียร เจริญปัญญา เจริญวิริยะ เจริญขันติ เจริญสัจจะ เจริญอธิษฐาน เจริญเมตตา เจริญอุเบกขาเนี่ยบ่มีสิบที่เราต้องทำประจำ ไม่ว่าเราอยู่บ้านอยู่วัดเราก็ต้องทำมาวัด วัดหนึ่งก็เดือนหนึ่งก็มาแค่สี่ครั้งเอง ไม่นาน แต่เราก็ต้องมาเพียรพยายามมาขวนขวายบากบั่น ให้ทานรักษาศีลพระก็ฉันได้ไม่เยอะหรอก นิดเดียว ฉันแค่ข้าวปั้นหนึ่ง อาหารก็นิดหน่อย น้ำนมมั่งอะไรมั่ง ตามเหตุตามปัจจัยเนี่ย หรือว่าการอนุเคราะห์เราเป็นญาติของการประพฤติในการปฏิบัติในการแสวงหาคุณงามความดี ไม่ใช่ญาติทางสายเลือดกันตาม แต่เป็นญาติในการ ต่อพระศาสนาให้อยู่ได้ถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว แต่อีกหน่อยก็อยู่ถึง ห้าพัน มันก็จะเสื่อมทรามไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะสังคมโลกทุกวันนี้มันก็มีแต่เสื่อม แม้แต่พระศาสนาพุทธศาสนา แต่เนื้อนาบุญที่ดีเราทำดีมันก็ได้ดีอยู่แล้ว แต่ทำเนื้อนาบุญที่ไม่ดีมันก็ไม่ออกดอกออกผลอะไรมาก เนื้อนาบุญก็อยู่ที่กายวาจาใจเราเนี่ยแหละ ถ้าเราจิตใจเราเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติเป็นผู้ที่ แสวงหาคุณงามความดีเราก็จะเป็นพระภายใน มันออกภายนอกเอง วาจาก็เป็นพระ ทางกายก็เป็นพระ ใจก็ยิ่งเป็นพระยิ่งยิ่งขึ้นไป อดีตเราเคยบวชมาแล้วแต่ชาตินี้เราไม่ได้บวชเราก็ต้อง บวชในไปก่อนบวชในออกนอกบวชนอกเข้าใน บวชทับซ้อนกันไปเรื่อย เพราะศีลสมาธิปัญญามันก็อยู่ที่ตัวเรานะ อย่าไปขอพระไม่ได้เราต้อง สร้างให้เกิดขึ้นมีขึ้นสุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญา มีสุตตมยปัญญา หลักจาคะจาคะสิ่งไม่ดีออกจากจิตใจจาคะความโลภความโกรธความหลง จาคะราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจเนี่ย ถือศีลให้มั่นคงตั้งใจสวดมนต์อธิษฐานทุกวันทุกวัน แล้วก็เพิ่มจาก น้ำหยดหยดที่น้อยลักน้อยก็เพิ่มเป็นมากขึ้นเป็นสายน้ำเป็นแม่น้ำ ไหลลงไปสู่มหาสมุทรคือว่าฝั่งพระนิพพานนั้นฉันใดก็ฉันนั้น บุญกุศลที่เราทำแล้วไม่สูญหายไม่เสียหายไปไหน มันก็อยู่ที่จิตใจเรานะจิตใจเราเอาบุญต่อบุญเอากุศลก่อกุศลเอาบารมีต่อบารมีมันก็เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่มี หมดไม่มีสิ้นมีแต่เพิ่มพูนไปเรื่อย บุญมันก็ถือว่ายังหมดได้ กุศลคือความฉลาดต้องเพียรสร้าง บารมีก็ต้องเพียรทำเรื่อยๆมันไม่หมดเพราะเป็นบารมีแล้ว บุญเล็กๆน้อยๆมันก็จะหมดได้ถ้าเราไม่ทำต่อกุศลความฉลาดเราต้องมีความศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อันนี้เป็นกุศลคือความฉลาดบารมีคือการเพียรกระทำเพียรสร้างทุกวันทุกวัน สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระรัตนตรัยเราต้องรู้ว่าเรามีอะไรสิ่งที่แก้ไข มีสิ่งอะไรที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนี้ ที่เราต้องมาฟังธรรมะมาประพฤติบัติมา เพราะเราเห็นความแก่ความเจ็บความตายเป็นปกติของคนเราต้องเกิดแก่เจ็บตายแต่เราไม่ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไปโดยทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ด้วยการแสวงหาธรรมะเข้าสู่จิตใจแสวงหาบุญ แสวงหากุศลแสวงหาบุญมีนี่ สำคัญ พุทธเจ้าท่านถึงพิจารณาความตายทุกลมหายใจ หายใจเข้าก็เกิดหายใจออกก็ตายเกิดตายอยู่ทุกลมหายใจของพุทธเจ้า ท่านถึงมีปัญญาธิคุณนะ บริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาธิคุณคุณของพุทธเจ้ามีทั้งสามฟุ้งกระจรกระจายไปทุกทิศทุกทาง คุณของพุทธเจ้า ฟุ้งกระจายไปทุกทิศทุกทาง เนี่ยนะ คุณของพุทธเจ้าเหมือนจุดธูปสามดอก คุณพุทธเจ้าฟุ้งกระจายไปทุกทิศทุกทาง ปัญญาที่คุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาคุณ เทียนสองเล่มก็เปรียบเสมือนพระธรรมพระวินัยนี่ที่เราต้องเรียนต้องศึกษาต้องประพฤติต้องปฏิบัติพุทธบริษัททั้งหลายต้องเกื้อกูลกัน ถ้าเราไม่เกื้อกูลกันก็เหินห่างจาก พระธรรมพระวินัยมันก็ตาก็เหลือข้างเดียวเหลือแต่ธรรมอย่างเดียววินัยเรื่องศีลก็ไม่เอาแล้ว นั่นนะ เราพยายามมีธรรมวินัยเหมือนตาสองข้างเราเดินไปไหนก็ รุ่งเรืองสว่างไสวนั่น เหมือนพระธรรมพระวินัยถ้าตาบอดคือว่าคนที่ตาบอดสีถึงมีตาอยู่ก็มันตาบอดละบอดสี ถึงมีตาก็เหมือนไม่มี หมู่มากลากไปพวกนี้เป็นอะไรที่ไม่แน่นอน เป็นผู้ที่อยู่ใน ในโคลนตมอยู่บัวอยู่ใต้น้ำอยู่ เลยทำอะไรก็ขัดขวางอยู่เรื่อยพวกนี้มันก็เกิดในอบายภูมิแน่นอน ทำบุญทำกุศลก็ตำหนิติเตียนคนทำดีก็ว่าหยอกล้อเล่น ไม่ได้ประโยชน์ คนพวกนี้ก็มีในโลกนี้คนที่ต่ำคนที่กลางๆคนที่ ทำคุณงามความดีคนที่เกื้อกูลมันก็มีสี่จำพวกเท่านั้นฉะนั้นเราอยู่จำพวกไหนพยายาม ยกจิตใจให้ตัวเองให้สูงจากราคะโทสะโมหะพยายามเกื้อกูลในหมู่คณะ ในครูบาอาจารย์ที่ท่านยังมี อยู่รูปหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่มีนะ เพราะถ้าไม่มีใครจะทำแต่พุทธรูปพุทธรูปก็พูดไม่ได้ ก็ลำบากพุทธรูปก็ ไม่สามารถเทศสั่งสอนได้บางทีเราเปิดธรรมะเราก็ไม่ฟัง นี่มันก็ถือว่าไม่ได้ฉะนั้น พระพุทธรูปก็ไม่สามารถเทศแต่ว่าพระสงฆ์นี่ท่านก็เทศได้อบรมกันไปตามเหตุตามปัจจัย เพราะวัดจะดีเพราะมีบ้านช่วยบ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัย ถ้าขัดกันหรือว่าไม่เกื้อกูลต่อกันมันก็บรรลัยทั้งสองทาง พระ ก็ไม่อยู่โยมก็ไม่มาพระอยู่โยมก็ไม่มามันก็แตกระแหงกันไปเรื่อย ฉะนั้นเราพยายามเกื้อกูลในสิ่งที่ดีเป็นบุญกุศลเป็นบารมีที่เราต้องทำ ทุกวันพระก็ฉันข้าวทุกวัน ถ้าพระไม่ฉันข้าวคือว่าพระพุทธรูปแล้วนะเป็นพระพุทธรูปที่ไม่ฉันข้าว แต่พระที่ท่านเทศสอนนี่ก็ยังฉันอยู่ ฉะนั้นเราต้องเกื้อกูลในสิ่งที่ดี เกื้อกูลในสิ่งที่เป็นญาติของพระพุทธศาสนา ในวันนี้เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมา ให้ทานสมาทานศีลเจริญสมาธิภาวนา ฟังเทศฟังธรรมจงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราตั้งมั่นทั้งหลายตั้งมั่นในบุญกุศลจงน้อมบุญกุศล ที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญนี้ แผ่ไปให้บิดามารดาครูบาอาจารย์พ่อเกิดแม่เกิดภพภูมิเจ้าที่เจ้ากรรมนายเวรสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดทั้งมวล หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความลำบากมีความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความเดือดร้อนนั้นถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญสมาทานศีลฟัง ฟังธรรมจงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดีคิดสิ่งใดที่ถูกต้องถูกจริงถูกตรงถูกธรรม ขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลันจงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะภละปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ